โอ้ยนี่แหละครับ hard boy วันนี้เปิดเบส5ไว้แย่แย่แย่ได้
ว้าย
เอา ยังไงมึงไอ้อ้วนยังไง อะไรอีกโอ้ย
เออ โซตก
ขี่ยังไงให้โซ่ตกบักหมา คุยมึงอะคุยเสียเวลาไอ้เหี้ยเวลาเป็นเงินเป็นทอง
มึงเอ้ย
ไอ้หาร่องแค่นี้เป็นกูไม่เข้าร่องไอ้สัตว์กูปีนหินไปเลยเฮ้ยกระแทกไปหินน่ะไอ้ห่า
เดี๋ยวพี่พศ ให้กดมันลงหน่อย ให้ล้อหลังมันลอย
อย่าพูดเยอะพี่พศช่วยมันหน่อยเด็กอนุบาลขับรถก็อย่างนี้แหละ ขี่ยังไม่ถึงไหนเลยแม่งหอบแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย ไป
My God.
ลุยครับลุย ไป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 พี่ไปไปพี่พศไปเลย โอ้ เอาเรื่องนะเนี่ยไม่ธรรมดาวันนี้ดู ไป
ว้าว
เฮ้ย
ว้าว
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เอาอย่าลงจากรถสิไม่
ไม่ ไม่นะ
โอ้
<laughs>
ยพี่พศอย่าลงพี่
เฮ้ย เวลาดีครับพี่ เรายังมีเวลาอีก
อีกเยอะอีกเยอะเวลาเนี่ยอีกเยอะ
45 นาที ก่อนที่เราจะDNF
พี่บีนายต้องโชว์แล้วแหละพี่บี สไลด์สไลด์สไลด์ล้อหลังสำคัญนะล้อหลังสำคัญ
เปหักเรียบร้อย
โอ้ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย แม่ง ชีวิต hard boy เนี่ยแม่งเหนื่อยจริง เอายังไงพี่ยังไง ยังไง เติมนิดเติมนิดพายเวิร์ดมาขวาอย่างนั้น
มันเอาเรื่องซะเหลือเกิน
เอ้ย มันไม่ได้เอาเรื่องอะไรขนาดนั้นหรอกเพียงแค่มึงอ่อนไง
เฮ้ย ยอมไม่ได้หรอกนะ
นี่เบส 5เนี่ยขึ้นลายขวาด้วย
พี่
กูจะต้อง take ไปแล้วก็พายเวิร์ดซ้าย
นอนรถเข้าไปเลย
จัด balance ให้ดีถ้าจัดไม่ดีนะชิบหาย นั่นไงนี่ไงนี่ไงสวยสวยอุ้ย
โว้ย
ทิ้งรถอีกแล้ว
สุดยอด
ทิ้งรถอีกแล้วพี่บอส
พี่ GoPro record ไว้อยู่ พี่เปิ้ลเอา ชูกำลังให้มา
ไอสัตว์ ขับพอแอมแปะเอาชูกำลังโอ้โห จะเก่งไหมล่ะเนี่ย ไม่ร้องสิครับพี่ไม่ร้อง
เป็นไงครับพี่
ไม่ร้องไม่โอดโอยครับพี่ไม่ร้องไม่โอดโอย
ที่เราคุยกันวันนั้นน่ะที่ฝนตกอ่ะ
รีบไปรีบไป
เราจะกลับมาล้างแค้นตรงนี้กัน
เอาตามสบายนะพี่
ไม่ตามสบายรีบดิวะทำเวลา
มันต้องเล่นดี
เออ ไหนๆก็มาแล้วนะเอาไงก็ได้วะ โห
ไม่งั้นมันจะกลับเร็วเกินไปนะเ
นี่
เอ
ขาจะสงสัยว่าเรา
เนี่ยพีบีนายก็แก้วอย่างนี้อีกแล้ว
อเดี๋ยวหาว่าหลอก
เราเบรกห้า
เอางี้ไปขึ้นลายขวาคนละ10 ครั้งไปถือว่าเป็นการซ้อม
ทิ้งจรวดแม่งเลยแล้วกัน
ถอยก็สวย
งานเฮี้ยจริงฮะนะ
ไปสิ
นี่พีบีมาแล้วพีบีมาแล้ว
ว้าว ว้าว
บักว่านมึงมาถ่ายอะไรมุมนี้บักควยเดินหน่อยบักควย
ว้าว พีบี
โอ้ยแสบคอดิ
มันไม่ขึ้นเหรอพี่เปิ้ล
หรือซัดขึ้น
ใช่พี่ซัดแม่งเลยขึ้น
เนาะมันได้อยู่นะถ้ามันขึ้นไปถึงบนนั้นได้เนาะ
นี่แม่เสือสาวของเรา
ขอเอาล้อหลังขึ้นมาถึงตรง
ต้องให้ผมทำให้ดูปะล่ะ หรือยังไง ให้ผมทำให้ดูเปล่า
น่ายาก กว่า
นี่
ผมทำให้ดูไหม
มึง อย่ามาแก้วใส่กูเดี๋ยวกูทำให้ดูไอ้เหี้ย
อาวิทอีกแล้ว หยุดเค
เอาละครับผม PB นายทำได้ไม่เสือสาวของ hard boy
ดิบัดดิ
one two three ไป
เอ้ย มองดิ
อะไรวะเนี่ยทิ้งรถทำไม เราแสดงว่าไข่เรายังไม่ด้านพอเนี่ยถ้าไข่เราด้านพอหนังไข่เราจะไปเกาะกับเบาะ
พี่ไม่ชาร์จไง
มันตั้งใจจะ
นะ
ออกจากรถ
เอาอีกรอบนึงอีกเจ๊งหนึ่งพีบีนายทำได้ นี่ ที่นายพลาดเพราะว่าสตาร์ทมาไม่ดีเริ่มต้นไม่ดีมันก็ฟรีทิ้งอย่างนี้ไง
ต่อสตาร์ทก่อนสตาร์ทก่อน
เนี่ยไอ้เหี้ยนี่มันก็ขี้เกียจถ่ายเลยเกินวางกล้องแม่ง
ให้ดับให้ดับสตาร์ท
ไปดินายต้องเอาน้ำหนักลงล้อหลังด้วย เอามาดูเจ้าอ้วนครับเจ้าอ้วน hard boy ยังไงนี่ฉายาโว้ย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  โว้ย ไอ้เหี้ยคันเร่งร้อยล้อไม่หมุนตลอดน้ำหนักไม่ลงยางไอ้เหี้ย ไปอีกเทคนึง มา มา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  โอ้ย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  ไอสัตว์ ถ้าจะเข็นอ่ะกูว่ามึงไปเริ่มต้นใหม่ซะมันไม่สมศักดิ์ศรีว่ะ ไอ้ห่าเอ้ย เข็นทำไมครับเนี่ยไม่เข็นครับ ศักดิ์ศรีคุณมีไหมศักดิ์ศรีคุณมีไหม ไอ้ห่าเอ้ย โอ้ยกากกากกาก เขามีไว้ขี่ไม่ได้มีไว้เข็น พีบีนายก็ประคบประหงมมันเหลือเกินเนี่ยล้อหลังสำคัญเนี่ยเคยพูดไปแล้วไอ้สัตว์เข็นเข็นเอาเข็น เข็นหาพ่อเข็นหาแม่งมา hard boy เนี่ย โอ้ย กูละผิดหวังกับแมงนี่ อย่าโนทัศ จับกล้องไปถ่ายเลยพี่ ดู โอ้ย เอามาตรงไหนแล้ววะเนี่ย วู้ ไปไปไป ไปเนี่ย อย่างนั้นอย่างนั้น ไป ไปดิแม่เย็ดไป ไป โว้ย ถ้ากูเอาจริงมามึงจะไล่กูทันไหมควายกูต้องมาเข็นมึงอยู่ข้างหลังแบบนี้นะไอ้ชิบหาย